YouTube ช่อง อะไรคะ
Kin pai wan wan channel.
สวัสดีค่ะ กินไปวันวัน channel นะคะ วันนี้ช่วงเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้แม่ก้อยมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วค่ะ เล่าเรื่องต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ว่า เลิกกับสามีตอน แต่ยังไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ ก่อนที่แม่จะได้วีซ่าถาวรมานะคะ แม่ต้อง ทำงานอย่างน้อย1 ปีครึ่งถึง2 ปีอย่างที่เราได้เคยพูดกันไปแล้วนะคะ ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ก็คือ ทีนี้ก่อนที่แม่จะได้วีซ่าถาวรนะคะ แม่ได้เปิดร้านอาหารนะคะ ก่อนจะเลิกกับแฟนกับสามีคนเดิมนะคะ แม่ก็เปิดร้านอาหารนะคะ ซึ่ง ช่วงที่แม่ท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาแม่ก็ออกจากงานนะคะ ก็ ตอนนั้นเขาแค่จ้างแค่เป็น ผู้ช่วยเฉยๆนะคะ ก็ออกจากงานได้ปีครึ่ง สามีก็ ลด เวลางานลงเป็น จากที่ทำเป็น งานประจำนะคะ ก็ลดลงมาเป็นแค่ minijob นะคะซึ่งก็คือต้องไปแจ้ง ตกงานนะคะ ออกมาเลี้ยงลูกได้ปีครึ่งก็ตกงานค่ะ ช่วงที่ตกงานนะคะ ก็ลูกสาวก็ได้ประมาณ2 ขวบนะคะ แม่พาลูกสาวไป เข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ ช่วงที่ลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลแม่ก้อยก็ได้ไปลงคอร์ส โรงแรมและร้านอาหารนะคะ ซึ่ง ทาง กรมแรงงานเขา ให้เราเลือกว่า สิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราคิดว่ามีประโยชน์กับเรานะคะ ก็จะจัดคอร์สให้ ซึ่งคนที่ตกงานทุกคนนะคะ จะต้องไปลงเรียนคอร์สตามที่ทางกรมแรงงานยื่นเสนอมานะคะ ซึ่งแม่ก้อยเป็น หนึ่งในนั้นนะคะ แม่ก้อยตกงาน เพราะสามีแจ้งตกงานนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเรายังไม่มีงานทำ ถ้าสามีแจ้งตกงานเราก็ตกงานไปโดยอัตโนมัตินะคะ พ่วงกับสามีนะคะ ตกงานประมาณ2 ปีค่ะ ช่วงปีครึ่ง ที่ตกงานนะคะ แม่ก้อยก็ ไปเรียน คอร์ส โรงแรมและการ โรงแรมและร้านอาหารนะคะ ก็ทาง กรมแรงงานส่งไป ต้องไปเรียนประมาณ 4 เดือนนะคะ เป็นคอร์สพื้นฐานสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มทำงาน ด้านการบริการนะคะ เป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือเป็น พ่อครัวแม่ครัวอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งแม่ก้อยก็ไปเรียนอยู่ที่นั่น 4 เดือน ช่วง 4 เดือนก็มีการเรียนทำอาหารทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ซึ่ง มันเป็นของ Volkshochschule นะคะ VHS ซึ่งที่ ห้องเรียนที่เราเรียนจะมีห้องครัวอยู่ด้วยนะคะ เป็นครัวใหญ่สำหรับทำอาหารเพื่อส่งไปแจกจ่ายไปให้กับทาง โรงเรียนหรือว่าพนักงานคนอื่นๆนะคะ ในของ Volkshochschule นะคะ ก็ทำแล้วก็ต้องแจกจ่ายไปก็ขับรถไปส่งตามที่เขาออเดอร์มานะคะ เราก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ก็จะมี ว่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบ่งๆกันทำนะคะ ก็จะเรียนเสร็จแล้วก็เรียนเกี่ยวกับการคำนวณปริมาณอาหารต่อคนหรือว่า ต่อกลุ่มนะคะ นี่นะสำหรับกี่คนกี่คนเนี่ยก็คือเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดปริมาณจัดสรรปริมาณนะคะ ก็เรียนอยู่ประมาณ 4 เดือนก็ได้ใบประกาศ การ โรงแรมและร้านอาหารขั้นพื้นฐานนะคะ ก็ได้ใบประกาศมานะคะ หลังจากนั้น แม่ก้อยก็ระหว่างที่เรียนแม่ก้อยก็มองหาเสาะหานะคะ ร้าน อาหารตามสั่งร้านเล็กๆนะคะ แม่ไม่มีทุนเยอะนะคะ ทุนแม่ก็ประมาณไม่กี่พันยูโรนะคะ แม่ก็ มองหาร้านที่เขาเป็นร้านที่เปิดมาแล้วแล้วเขาปิดไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะสบายหน่อยหนึ่งตรงที่เราแค่หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่เลย ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ ซึ่งแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นคืออยากจะเริ่ม อยากจะลองนะคะ คือตอนนั้นมีไฟในการอยากรู้อยากเห็นอยากลองสูงมากก็ลองเปิดร้านดูนะก็ได้ร้านร้านหนึ่งนะคะ ทุกอย่างมีในนั้นหมดโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ทำอาหารเราซื้อแค่เป็นบางอย่างนะคะ หรือซื้อไม่หมดแล้วก็เราก็เริ่มทำอยู่ที่นั่นนะคะทำได้ประมาณ เกือบ 3 ปีอย่างที่บอกนะคะ และก่อนที่เราจะทำร้านอาหารนะคะ เราต้องติดต่อไปทาง Job Center นะคะ ก็คือกรมแรงงานนะคะ กรมจัดหางานนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นคนตกงานอยู่ แต่เราอยากจะทำงาน มีธุรกิจส่วนตัวของเรา เราก็ต้องแจ้งกับเขาไปว่าทางกรมแรงงานเขาก็จะช่วยสนับสนุนเรานะคะ โดยการที่เขาจะ จ่ายค่า บ้านค่าน้ำค่าไฟให้เรานะคะสำหรับที่ร้านเขาจะไม่ช่วยนะคะเขาจะช่วยเฉพาะที่บ้านนะคะ แล้วก็ แต่เราต้องเอารายรับรายจ่ายต้องรายงานทางกรมแรงงานทุกทุกเดือนนะคะ รายรับคุณเท่านี้ รายจ่ายคุณเท่านี้ ต้องเก็บหลักฐานไปให้กับทางกรมแรงงานทุกเดือนนะคะ เพื่อตรวจสอบว่า คุณจะสามารถยืนอยู่ได้ไหมรายได้ที่คุณทำรายได้ที่คุณหาจาก ธุรกิจส่วนตัวของคุณคุณจะสามารถ ดูแลครอบครัวคุณได้ไหมดูแลตัวคุณเองได้ไหมรายได้คุณเพียงพอกับจำนวนสมาชิกในบ้านไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็ ประมาณ1ปีกับ6เดือนนะคะประมาณนี้นะคะช่วงปีแรกเขาก็จะช่วยเต็มนะคะช่วงครึ่งปีหลังเขาก็จะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งนะคะตามที่แม่มีประสบการณ์มานะคะ ก็หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราตัดสินใจว่า คุณจะยังทำธุรกิจคุณต่อหรือพอแค่นี้ถ้าคุณพอใจในรายได้ ของคุณคุณก็สามารถออกจาก กรมแรงงานได้นะคะ แม่ก้อยก็ ตัดสินใจว่าจะทำต่อค่ะ ช่วงที่ได้รับ ความช่วยเหลือจากกรมแรงงานก็คือ ก็ยังมีเงินหมุนเวียนอยู่นะคะแล้วมีพีคอยู่ช่วงที่ว่าสามีเริ่ม ไม่อยู่กับร่องกับรอยละเริ่ม ไม่มีแรงจะทำงานแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเขาดื่มนะคะเขาก็ไม่เริ่มไม่ทำงาน ค่าบ้านเขาก็ไม่จ่ายค่าไฟเขาก็ไม่จ่ายค่าน้ำเขาก็ไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ที่บ้านก็ไม่จ่ายซึ่งแม่ไม่ทราบค่ะแม่ไม่ทราบเพราะแม่ละเลยเพราะว่าแม่ไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าเรามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับที่ร้าน1 ปีเต็มๆค่ะ ที่ไม่ได้จ่ายค่า เครื่องทำความร้อน แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่า เช่าประมาณ6 เดือนค่ะ เจ้าของบ้านเขาก็มาทวงกับแม่ว่าสามีเธอไม่จ่ายค่าบ้านมา6 เดือนแล้วเธอต้องจ่ายไม่งั้นพวกเธอต้องย้ายออก เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บได้ที่ทำได้ที่ขายอาหารได้แม่ก็ เอามาจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่บ้าน นะคะเอามาจ่าย ก็มากโขอยู่เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้น แม่ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งกับร้าน ที่ทำอยู่ หลังๆแม่ก็เลยไม่ไหวเพราะว่าทั้งร้านทั้งลูก ทั้งสามี แม่ไม่มีเวลาค่ะสามีไม่เท่าไหร่แต่ลูกแม่ไม่มีเวลาให้แม่ก็เลย ตัดสินใจบอกเลิกกับแฟนอย่างที่บอกค่ะก็ ย้อนไปกลับไปฟังดูคลิปที่แล้วตอนที่เลิกกับแฟนนะคะก็เลิกกันค่ะ และหลังจากนั้นแม่ก็ย้ายออกจากบ้านหลังเดิม อยู่ที่บ้านหลังนั้นประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนก็ย้ายออกนะคะย้ายออกมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ช่วงที่ย้ายอยู่ก็โอเคค่ะทุกอย่าง ยังราบรื่นเหมือนเดิมก็คือ ปิดร้าน บ่ายโมงครึ่ง ก็รีบไปรับลูกสาวที่โรงเรียนอนุบาลนะคะกลับมาบางทีก็พาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นมั่งบางทีก็ไม่มีเวลาพาไปก็ต้องมานั่ง อยู่ที่ร้านเพราะว่าต้องเตรียมของสำหรับขายตอนเย็นอีกซึ่งทำอยู่อย่างเงี้ย อีกประมาณเกือบปีอะค่ะ ลูกสาวก็ต้องมาอยู่ที่นั่นด้วย ทุกวันจนถึง 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มถึงจะได้เข้าบ้านกันพร้อมกับแม่นะคะ ซึ่งช่วงเป็นช่วงวัยเรียนอนุบาลจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเด็กจะไม่ได้เคร่งครัดเท่าไหร่ จะไปสายก็ได้หรือโทรแจ้งก็ได้อะไรประมาณนี้ จุดพีคมันอยู่ที่ตอนที่ลูกสาวเริ่มเข้า เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ช่วงครึ่งปีแรก แม่บอกเลยว่า สงสารลูกมาก การบ้านก็มานั่งทำที่ร้าน ต้องอยู่ช่วยแม่จนดึกดื่นตอนเช้าตื่นไปโรงเรียนไม่ไหว ทีนี้ ถามว่าร้านขายดีไหม ขายดีมากค่ะ แม่ทำคนเดียวนะคะ ทั้งพนักงานเสิร์ฟ พนักงานล้างเก็บจัด เตรียมทุกอย่างรับออเดอร์ทุกอย่างแล้วก็ไปเสิร์ฟข้างนอก อะไรทุกอย่างแม่คนเดียวหมดเลย ก็คือวิ่งรอบคนเดียวจากน้ำหนัก 50 กว่า เกือบ 55 56 แม่ลงมาเหลือแค่ 45 น้ำหนักลดลงไปถึง 10 กิโลในระยะเวลา 3 ปีที่เปิดร้านนะคะ กินไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ เพราะว่ามีเรื่องให้ต้องขบคิดมากมาย มีสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจอีกรอบหนึ่งว่า ระหว่างร้าน ระหว่างเงิน กับครอบครัว เราจะเลือกอะไร นะคะ คิดทบทวนดูแล้ว เงินก็อยากได้ แต่ก็ไม่อยากสูญเสียลูกไป ก็อยากจะ มีเวลาให้ลูกมากถึงมากที่สุด เพราะเด็กช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการความ ต้องเรียนรู้และต้องการ ความเอาใจใส่ของจากผู้ปกครองนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจค่ะ ครั้งสุดท้ายครั้งยิ่งใหญ่ ไม่รู้ตัดสินใจถูกหรือผิด แต่ก็ต้องเลือกค่ะ เลือกเอาว่า ปิดร้านค่ะ เพราะช่วงนั้นลูกชายคนโตก็เริ่มจะเข้าวัยรุ่น 13-14 นี่เริ่มติดเพื่อน เลิกงานกลับมาก็มาอยู่บ้านมองมาหาลูกไม่เห็น ต้องไปตามลูก หกสั่นขวัญหายเพราะว่า 4 ทุ่มลูกก็ยังไม่กลับมาบ้านนะคะ ก็ต้องไปตามต้องไปหากัน ค่ะ บ่อยๆเข้ามันก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเด็กอายุ 13-14 ความรับผิดชอบก็ยังมีไม่ได้ คือบ้านก็ไม่เป็นบ้าน เราใช้เวลาอยู่กับร้านมากเกินไป เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรพร้อมกัน ให้ดีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แม่ก็เลยตัดสินใจปิดร้านไปค่ะ ปิดร้านไป ทิ้งไปเลย ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งความฝันของตัวเอง มาทำเพื่อครอบครัวค่ะ ก็ ต้องพึ่งทางกรมแรงงานแล้วทีนี้ก็ไปตกงานแบบ 100% ค่ะ แม่ก็ตกงานอีกรอบค่ะ ช่วงที่ตกงานก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องเขียนจดหมาย สมัครงาน เดือนหนึ่งประมาณ 12 ฉบับนะคะ ต้องเขียนทุกเดือนนะคะ แม่ตกงานอยู่ประมาณปีกว่าๆนะคะ ไม่นาน ก็เข้าคอร์สนั่นคอร์สนี่คอร์สคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐานคอร์สทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ทางกรมแรงงานเขายื่นข้อเสนอมาให้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไป แล้วเขาก็จะมี อยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่แบบว่า เป็นสำหรับคอร์สสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะว่า เป็นคอร์สสำหรับ การความกระตือรือร้นในการทำงานในการหางานนะคะ ในคอร์สนี้แม่ไป เรียนอยู่ประมาณปีไม่ถึงไม่ใช่ปี เดือนหนึ่งนะคะ ประมาณ 4-5 อาทิตย์นะคะ มันทั้งหมด2เดือนก็4อาทิตย์กว่าๆแม่ก็ได้งานค่ะ แม่สมัครงานค่ะ เป็น ร้าน เป็นร้านอิมบิสนะคะ ไปสมัครงานตรงนั้น เขาก็รับเพราะว่าเขามี โรงอาหารตามบริษัทต่างๆนะคะ ที่เขาไปเปิดเขาทำอยู่ตรงนั้น แล้วก็แจกจ่ายไปให้พนักงานตรงที่อื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้แม่ไปฝึกงานอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ ตรงร้านนี้ตรงที่เขาทำกับข้าวและทำอะไรเงี้ย เป็นคล้ายๆเป็นโรงอาหารนะคะของธนาคารนะคะ ก็ไปทำตรงนั้นไปฝึกงานอยู่2 อาทิตย์เจ้าของร้านเขาก็ดีใจเขาบอกว่าเราทำงานดี เราทำงานไวสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีนะคะ ก็ได้ไป เขาก็ส่งไปอยู่ที่ โรงอาหารของบริษัทบริษัทหนึ่งก็ส่งไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาไปประมูลโรงอาหารตรงนั้นได้ เขาก็ยังไม่มีพนักงาน แม่ก็ไปอยู่ตรงนั้น ประจำอยู่ตรงนั้นทำอยู่ตรงนั้น แม่ทำอยู่ประมาณ2 ปีนะคะ ก็คือ ด้วยความที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทำงานด้วยความที่แบบว่าเราใจรักเราชอบในงานด้านนี้เราก็ให้เต็มร้อยค่ะ เราก็ ทำงานให้เต็มร้อย หลังจากนั้นร้านที่ทำอยู่เขาก็เลิกทำ โรงอาหารตรงนั้นเขาก็ไม่ประมูลทำต่อเขาก็ เลิกไป ก็มีคนมาประมูลต่อทาง เจ้าหน้าที่ของพนักงานของบริษัทนั้น คือเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการเงินอะไรพวกนี้ค่ะ การเงินการบัญชีแล้วก็ เขาก็เรียกเราไปว่าเขาชอบเราทำงาน เพราะว่าเวลาทำงานจากที่ร้านข้างล่างไม่ใช่เพราะที่ร้าน เวลาข้างบนเขามีงานสัมมนาอะไรเนี่ยเราจะต้องไปเอาเครื่องดื่มไปตั้งเอากาแฟไปเสิร์ฟตรงข้างบน แล้วก็จะมีอาหารว่างทำไป แล้วเขาชอบตรงที่เรา ทำงานไวแล้วก็มีความที่แบบว่า ใส่ใจกับทุกๆคนใส่ใจกับทุกสิ่งที่เราทำนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเจ้าของร้านเนี้ยเขาเลิกทำไปคุณไม่ต้องกลัวนะ คุณไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหน รออยู่ตรงนี้ คนที่เขามาประมูลใหม่ เขารับคุณเข้าทำงานเขาจะฝากเราเข้าทำงานตรงนั้นก็ฝากเราอีกก็ทำตรงนั้นต่ออีกประมาณปีครึ่งถึง2 ปี รวมๆแล้วเรา คนเก่าออกไปแล้วก็เจ้าของร้านคนใหม่เขาก็เข้ามาเขาก็ประมูลเอาตรงนี้ได้เขาก็รับเราเป็นพนักงานตรงนั้นต่อกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ทำอยู่กัน2 คนนะคะ ซึ่งเราเป็นคนที่ทำงานไวมาก พนักงานที่ช่วงเบรกเขาจะมีเวลาพักแค่ประมาณ30 นาทีช่วง30 นาทีเนี่ย ไม่ได้มีคนเดียวทุกๆแผนกนะคะเราจะต้องทำ ตักอาหารให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้อย่าให้เขารอนานเกิน2 นาทีซึ่งเราทำได้แบบ ไวมากเขาไม่ต้องรอมากเขาสั่ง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 เราตัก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 คิดเงินอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ก็คือ2 คนนี้ทำแบบ จากที่เมื่อก่อนตอนที่เราเข้าไปทำที่โรงอาหารใหม่ๆสกปรกมากจะบอกว่าโรงอาหารสกปรกมากเพราะว่าพนักงานที่ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาทำที่ตรงนั้นนะ เขาไม่ค่อยจะรักษาความสะอาดกันเขาจะไม่ดูตรวจดูโต๊ะดูอะไรเงี้ยตรงข้างๆอะไรเงี้ยเขาไม่ทำแต่เราเนี่ย คือเวลาว่างเราก็จับกวาดถูหมดทุกอย่างเช็ดจนมันวับ <laughs> เงาวับค่ะ ก็ ทุกคนก็ประทับใจค่ะที่บริษัททั้ง ผู้จัดการโรงงานผู้จัดการ ทุกแผนกนะคะ ก็ชอบเราติดใจเราในการทำงานก็ได้งานเพิ่มอีก ก็คือออกจากงานตัวเก่าเจ้าของร้านคนเก่าเขาปิดงานร้านไปเราก็ได้งานที่เดิมแต่เป็นเจ้าของร้านคนใหม่เขาก็ทำไปอีก มาช่วงหลังพอทำได้ประมาณ2 ปีเจ้าของร้านคนเดิมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีปัญหากับทาง ผู้จัดการโรงงานทางเกี่ยวกับ การทำอาหารอะไรแล้วราคาอะไรประมาณนี้เขาก็เลิกออกไป เขาก็มีคนมาแทนเขาก็ตอนแรกคิดว่าไม่ค่อยจะทำต่อแต่ทีนี้ คิดไปคิดมาลูกยังเล็กก็เลยไม่ทำ ก็ เจ้าของคนใหม่ก็เข้ามาเขาก็ให้เราไปสัมภาษณ์งานก็คือทางบริษัทเขาก็จะส่งเราไปอีก แต่ เขาให้ค่าแรงน้อยแม่ไม่เอาแม่มีสิทธิ์เลือก ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำก็ทุกวันนี้ก็ออกมา <laughs> ไม่ได้ตกงานเหมือนครั้งก่อนๆนะคะออกจากงานปุ๊บ ก็ช่วงเดือน สิงหานะคะก็เดือนสิงหาจะเป็นช่วงที่เด็กเขาจะปิดเทอมกันแม่ก็ขอบอกว่าก็พอดีจะไปเจอคนรู้จักเขาก็เปิดร้านอิมบิสเหมือนกันเขาก็ขายปิ้งย่างเขาก็มาทาบทามแม่ไปว่าเธอจะไปทำงานกับฉันไหมอะไรนี้งั้น ไปลองดูก่อนไหมสักอาทิตย์นึงอะไรประมาณนี้แม่ก็บอกว่าช่วงนี้เด็กปิดเทอมฉันขอ หยุด เดือนหนึ่งจะเริ่มงานเดือน ตุลาคมวันที่1ได้ไหม แต่ช่วงนี้ฉันขอไปฝึกงานที่ร้าน2อาทิตย์ ถ้าเธอชอบไม่ชอบเธอก็บอก เขาก็บอก โอ้เขาจะเอาเรา เขาจะเอาเรา เขา รู้แล้วว่าเราทำงานดี เราทำงานได้ เขาก็จะเอาเรา เขาบอกงั้นฉัน ขอหยุด1เดือนนี้ฉันขอ ไปท่องเที่ยวก่อน แล้วกลับมาแล้วฉันจะมาเริ่มงานตั้งแต่วันที่1เลย ซึ่งหลังจากนั้นวันที่1ปี 2019 หลังจากนั้นมา ตอนแรกแม่ก็คิดว่าแม่ก็จะเปิดร้านอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอ มาเริ่มมาทำงานที่นี่ก็ชอบค่ะ ได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งแม่มักจะได้คำชมจากลูกค้าเสมอว่ายิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี และทำงานมาไม่ต้องรอนาน หลายครั้งที่ทางลูกค้าจะซื้อขนม ซื้อดอกไม้ ซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากเป็นประจำ มาฝากแม่เป็นประจำ จนเจ้าของร้านบอกว่า ฉันทำมานี่มาหลายสิบปีไม่เคยได้ จากลูกค้า ที่ไม่สนิทชิดเชื้อกันนะ ไม่เคยได้อะไรเลย เธอเพิ่งมาทำทำไมเธอได้อะไรประมาณนี้ เขาก็พูดแซวเลยนะคะ ก็นะเราทำงานด้วยความรักด้วยความจริงใจนะคะ สิ่งที่เรารักเราก็ทุ่มเทให้นะคะ จะเป็นงานของเราหรือไม่ใช่จะเป็น เจ้าของกิจการหรือไม่ใช่นะคะ แต่เรารักในงานที่เราทำเราก็ให้เต็มร้อยนะคะ ให้ใจไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะ ก็ ตอนแรกว่าจะทำสักประมาณ 4-5 เดือนแล้วจะไปเปิดร้านนะคะ แต่ทีนี้มันมาติดตรงที่ไอ้โควิดนี่แหละค่ะ โรคร้ายระบาดแม่ก็เลยต้องติดแงกอยู่ที่นั่นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ก็มีความสุขดีค่ะ เจ้าของร้านใจดี ลูกค้าน่ารัก นะคะ งานดีเงินดี แม่ก็เลยขออยู่ต่อ นะคะ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ แม่เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็เลยคิดว่า รออีกสักนิดนะ ขอเวลาอีกสักหน่อยนะ ขอให้อะไรอะไรที่มันลงตัวอีกสักนิดนึง แล้ว แม่จะเริ่มคิดการใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วงที่แม่ตกงานนะคะ แม่ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ ช่วงที่เปิดร้านก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ไปทำงาน ในโรงอาหารที่เราทำนี่เราต้องตัดสินใจอะไรหลายอย่างด้วยตัวเองนะเยอะมากนะคะ มันทำให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ก็ได้ประสบการณ์มาเยอะค่ะ ประสบการณ์ที่ดีก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็มีเราก็เอามาแก้ไขนะคะ ก็ได้เยอะค่ะ ทีนี้ เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะคะเล่าซะเยอะเลยนะคะ ออกนอกลู่นอกทางด้วยก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เอาไว้ยังไงเดี๋ยวแม่จะมาคุยรอบหน้าเรื่อง ขอวีซ่าถาวรได้หรือยัง ไม่ได้วีซ่าถาวรหรือยัง เดี๋ยวมาชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่า มีอะไร ให้น่าติดตามอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
Kin pai wan wan channel.